ว่า ตัวเองเฮ็ด ลองเฮ็ดสวนทุเรียน ลองปลูกทุเรียนอยู่ทุ่งกุลา น้ำเค็มดินเค็ม ปลูกหยังก็บ่ได้ ปลูกแล้วก็บ่มีหม้องขาย ก็เลยลองเฮ็ด ทุเรียนเบิ่ง กะว่าเวลาเมือบ้านสิไปวิวมาเบิ่งเนาะ วิวลงเบิ่งว่า มันยากส่ำใดที่เราปลูกทุเรียนใน พื้นที่กันดารเนาะ น้ำก็น้ำเค็ม ดินก็ดินเค็ม เราก็เลยอยากลอง ลงทุนไปหลายแสน แต่ว่าก็ต้องทำใจ ผลผลิตเราก็บ่ทันเห็นบ่ทันได้ อาศัยว่าเราเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ดีกว่าปลูก ดีกว่าปล่อยไอ้พื้นที่ให้มันเป็นที่ว่าง ก็เลยอาศัยเฮ็ดตรงหั้น อีกอย่างหนึ่งเวลาไปหาลูกหาหลานอยู่ฟาร์มเนาะ เลี้ยงกุ้งมาตั้งแต่ปี 49 จนถึงปัจจุบันนี้ เวลาเราไปเราก็สิได้รีวิวเอามาลง YouTube เนาะค่ะ ว่าการเลี้ยงกุ้งเป็นจั่งใด ให้รวยน่ะมันบ่รวยดอกค่ะ แต่ว่ามันก็พออยู่ได้ พอได้เลี้ยงครอบครัว มันเป็นกิจการของครอบครัว ก็เลยมาเปิดช่อง พอลูกหลานเขาก็มีงานประจำ เราก็เลยแบบว่า โอ้ เฮ็ดเล่นๆไป เปิดไป เปิดช่องไป เอามารีวิวให้เพิ่นเบิ่งเนาะ การเลี้ยงกุ้งแบบใด จับกุ้งแบบใด จับกุ้งออกแบบใด แบบเพิ่นส่งออกจั่งซี้ ก็เลยต้องมาเปิดช่อง บ่ได้คาดหวังอิหยังดอกค่ะ มีโอกาสก็สิไปถ่ายมาให้เบิ่ง คลิปใดมันบ่ดีก็ผ่านไปค่ะ บ่เป็นหยัง บ่ได้ว่ากัน ว่าเรามาเปิดช่อง YouTube นี่ เราสิมาหวังเงินใน YouTube นั่น เราบ่ได้คาดหวังอยู่แล้วเนาะค่ะ ตั้งแต่ทีแรก มาเปิดเพื่อว่าเพื่อสิรีวิวให้เบิ่ง เวลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน การเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลามันเป็นจั่งใด เพราะหลานชายก็เปิดฟาร์มเลี้ยง เพาะลูกปลาส่งขายคือกัน ชีวิตมันวนเวียนอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ อย่างน้อยๆเรามีช่อง YouTube เราก็ได้โปรโมตเนาะ กิจการของเราเนาะ ให้คนได้รู้จัก เวลากุ้งจั่งซี้ เวลากุ้งตก ราคาตก เราบ่สามารถสิไปกดขี่ราคาเขาได้ เพราะว่าผู้ที่เขามารับซื้อเนาะ เราก็จำใจต้องขายในราคาถูก เขาซื้อจากเราโลละ200 300เขาไปขายโลละ500 600แต่ถ้าเรามีช่องแบบนี้ เราสามารถโปรโมตได้อย่างน้อยๆก็ให้แม่ค้าเขาเข้าไปซื้อในฟาร์มเลย มันสิได้ราคาถูกเนาะ เราก็สิอยู่ได้ เลี้ยงมา10 กว่าปีแล้วเนาะค่ะ ก็คือเราเฮ็ดสวนทุเรียนนี่แหละ ถ้ามันได้ผลผลิตอย่างน้อยๆเราก็โปรโมต อย่างน้อยๆก็มีคนได้มา ถึงสวนเราเนาะ เป็นการโปรโมตสินค้าของเรา เป็นการรู้วิถีชีวิตของเราคนทุ่งกุลาเนาะค่ะ ว่ามันลำบาก ส่ำใด จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ บ่อยากเฮ็ดคลิปยาวเนาะ